ชัวร์แล้วกลุ่มเปราะบางได้คนละ 10,000 บาท โอน 25-30 กันยายนนี้ ล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติการจ่ายเงินให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ซึ่งก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน และผู้พิการทุกคนนะครับ จะได้รับคนละ 10,000 บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ในช่วง 25-30 กันยายนนี้ โดยผู้พิการจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารเดียวกับที่รับเบี้ยความพิการประจำเดือนอยู่แล้วนะครับ ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ ก็ไปดำเนินการให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมรับเงินเริ่มโอน 25 กันยายนถึง 30 กันยายนนี้นะครับ และถ้าหากยังผูกพร้อมเพย์บัญชีไม่เรียบร้อย ทางภาครัฐก็จะโอนรอบเก็บตกให้ในวันที่ 22 ตุลาคม 22 พฤศจิกายน และ 22 ธันวาคม